ขอเสียงปรบมือต้อนรับพี่สิงห์ดำอานนท์กิ่งแก้วครับ ประธานกลุ่มศปปสครับ
นอนกันยังหลับกันยังครับ สวัสดีพี่น้องศปปสพี่น้องประชาชน ทุกๆท่านนะครับ ทั้งเอ่ยนามและไม่เอ่ยนาม ผมก็ต้อง เอ่ยชื่อศปปสแหละเพราะพี่น้องศปปสน่ารักทุกคนครับ สู้เคียงบ่าเคียงไหลกับคปทแล้วก็ กับผมมาตลอดนะครับ วันนี้ขอชื่นชมแล้วก็ ขอกราบ แทบอกทุกๆท่านเลยครับพี่น้องครับ ยังเหมือนเดิมนะครับ เมื่อกี้ ตั้มพิชิตชัยมงคล ขึ้นมาบอกว่าใครถนัดเลี้ยงสัตว์อะไรก็เลี้ยงนะครับ เหมือนกับว่าจะปล่อยตัวเหี้ยให้ไปเพ่นพ่าน นะครับ นะครับ ทีนี้ไม่ไอ้คำว่าเหี้ยเนี่ยไม่ได้ ไม่ได้หยาบนะ พจนานุกรมก็บอกมาแล้วนะครับ แต่เราเหมือนเมื่อกี้พวกเรากำลังเหยียบหัวเหี้ยกันอยู่นะครับแต่วันนี้ผมจะขึ้นมาเหยียบหางเหี้ยครับ เพราะถ้าไม่เหยียบทั้งหัวทั้งหางแล้ว มันก็ไม่ตายครับ วันที่เราไปเฝ้าที่หน้าโรงพยาบาล นะครับเราก็ บอกแล้วนะครับว่าเราไม่ได้ไป ขัดขวางไม่ให้ทักษิณชินวัตร กลับบ้าน นะครับ เราก็ไปแสดงสัญลักษณ์ ตาม ที่เราต่อสู้กันมานะครับ เวลาหกนาฬิกา ทาง องค์อิงขับรถเข้าไป เกือบเกือบหกนาฬิกาเลยนะครับเข้าไปทาง ประตูด้านหน้านะครับ ไอ้ที่ประตูฉุกเฉินเขาเรียกประตูด้านหน้าหรือเปล่าเราไม่รู้นะ นะครับ แต่เวลาออกนะครับ เขาออกอีกประตูหนึ่งนะครับ แล้วก็ มีไอ้สมุน ไอ้ริ้วล้อ ไอ้ไม่มีราคา นะครับไอ้หางเหี้ย นะครับ ออกมาเยาะเย้ยพวกเราว่า ไม่เห็นพวกมึงทำอะไรพ่อทักษิณได้เลยเพราะอย่างนั้นไอ้ชิบหาย กูไม่ทำอะไรพวกพ่อมึงได้หรอก นะครับ แต่ พ่อมึงอะออกทางประตูผีมึงรู้หรือเปล่า เมื่อวานนี้ผมขึ้น <laughs> ผมขึ้นเวทีนะครับ พูดถึงไอ้ ไอ้ สาม เค นะครับ ไอ้ สาม เค พอไอ้ ทักษิณมันรอดมาได้จากประตูผี ไอ้ชิบหาย เยาะเย้ยตลอด นะครับ วันนี้มันโพสต์บอกว่า มันบอกว่า ม็อบนี้คือม็อบตั๋วปารีสว่าอย่างนั้น ม็อบตั๋วปารีสไหมครับ ไอ้พวกตั๋วปารีสเนี่ยครับผมนี่แหละ นะครับ ไปเป็นคนยื่น ให้กรรมาธิการความมั่นคงตรวจสอบ นะครับ ไอ้ตั๋วปารีสวันนี้ พอพวกเราเนี่ยพอผมเนี่ยนะครับ ไม่ไปเชื่อมัน ไม่เข้ากับมัน มันพยายามชักจูงผม ให้เข้าไปร่วมกลุ่มกับพวกมัน ผมไม่ฟังนะครับสุดท้าย มันโยนให้ผมเนี่ยเป็นพวกส้มล้มเจ้านะครับ คนถ้ามันไม่ได้ยำจริงๆนะครับมันคิดไม่ได้หรอกมันคิดไปได้นะครับ นะครับ นี่มันเป็นแบบนี้นะครับ ยังมี ป้าคนหนึ่งอีก นะครับไม่รู้แกไม่สบายหรืออย่างไร นะครับหรือแกจะตายหาก็ไม่รู้ นะครับ วันนี้ออกมาให้สัมภาษณ์ข่าว ขออภัยด้วยนะครับ ขอใช้เวที ดึกๆนะครับ พี่น้องเราเดี๋ยวจะหลับกันนะครับ ที่จริง ผมบอกว่าผมขึ้นมั่งก็ไม่ได้ขึ้นมั่งก็ได้นะครับเพราะว่าผมให้เกียรติทางพี่น้องคอปทอยู่แล้วนะครับแต่ น้องๆพี่ๆเขาบอกว่าให้ผมขึ้นมาพูดสักนิดก็ยังดีนะครับ เพราะว่า อย่างน้อยๆ เราก็ยืนกันมาตั้งแต่วันที่สิบสอง สิบสาม สิบสี่แล้วก็ มาเริ่มอีกทีก็วันที่สองพวกมันบอกว่าม็อบเราจุดไม่ติด นะครับแล้วก็ไอ้ป้าบ้าบอคอแตกเนี่ยนะครับ มันจะตายหาเนี่ยมันบอกว่า ม็อบหลอมแหลมว่างั้นนะครับ วันนี้นะครับมันให้ให้สัมภาษณ์ผู้สื่อข่าวหรือเมื่อเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ นะครับ ป่านนี้ ลุงเบิ้มหรือใคร ยังด่าสามชั่วโมงยังไม่จบเลย นะครับวันนี้ผมก็ใช้เวทีนี้ประกาศ ตัดญาติขาดมิตรกับป้า คนนี้นะครับ มันจะตายหรืออย่างไรแล้วก็ไม่รู้นะครับ นะครับ มันบอกว่า ขอขวาก ทักษิณชินวัตร ไว้ด้วย มันขวากทักษิณชินวัตร กับของมีค่าของประเทศไทยเนี่ยครับมันคิดเอาอะไรคิดครับเอาส้นตีนคิดหรือยังไงครับ คนไทยเนี่ยมันเจ็บปวดมานานแล้วนะครับ ตั้งแต่ปีปีพศพศสี่เก้าพศห้า ห้าหกนะครับ พวกเรา สู้กันมานะครับ พี่น้องของเราล้มตายไปเท่าไหร่ แต่วันนี้อีป้าบ้าเนี่ย นะครับ มันมาขวากของสำคัญของในประเทศไทยกับไอ้ทักษิณชินวัตร พี่น้องครับ เราจะทำยังไงกับไอ้ป้าบ้าดีๆเพราะเขาจะตายห่าอยู่แล้วครับ ขุดหลุมขวางเผาแม่งเลย วันนี้ผมก็โทรไปนะครับสรุป ป้าจะเอาแบบนี้ใช่ไหม เขาบอกเขาไม่รู้ไม่รู้ นะครับเรื่องอะไรเขาไม่รู้ เขาไม่เก่งโซเชียล วันก่อนนะครับ เขาบอกว่าม็อบหลอมแหลม มันบอกว่ามันก็ไม่ได้เคยพูดเหมือนกัน แต่คนอื่นใช้เฟซมัน แต่มันไปรับสารภาพในไลฟ์สดของมันนะครับว่ามันพูดเองว่าม็อบของเราเนี่ยม็อบหลอมแหลมนะครับ วันนี้นะครับถ้าศปปสพวกเราถ้าไม่เหยียบหาเหยียบหางเหี้ยมันตายหา ไปทั้งตัว เราก็อยู่ไม่ได้ เพราะฉะนั้นนะครับพี่น้องครับ ต้องเหยียบมัน เราไม่ใช่มาต่อสู้ เพื่อใครทั้งนั้น เราต่อสู้กับกระบวนการยุติธรรม เราไม่ได้ต่อสู้ เราไม่ได้ใช้เวทีของเราเนี่ยนะครับบอกว่า เวทีของเราเนี่ยสู้ ด้วยมาตราไอ้ save มาตราหนึ่งสอง save สถาบันพระมหากษัตริย์นะครับ แต่ มึงมันโง่จริงๆไอ้ สาม เค เขา save กระบวนยุติธรรม เพราะพ่อมึงอะ ไปขวากฝืน มึงไม่เข้ากระบวนการยุติธรรม มึงทุจริต หนีไปสิบกว่าปี กลับมาแม้คุกวันเดียวมึงยังไม่ติดเลย มีหลายคนนะครับ โทรศัพท์มาหาผมเมื่อวาน พี่ถอยเถอะ พี่ถอยจากคบทเถอะ ผมถามว่าถอยทำไม พี่ต่อสู้ไปได้อะไร วันหนึ่งก็โดนคดี อ้าวก็ปีห้าหกนะกูก็โดนคดี นะครับ กูสู้นะเกิดมากูสู้เนี่ย นะครับ มันถามว่าได้อะไรอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวสุดท้ายแล้วก็ได้คดีกลับ สู้ถอยเถอะพี่ นะครับ คนนี้พี่น้องคปทนะครับพี่น้องทุกท่านนะครับจำไว้เลยนะครับ ผมสิงห์ดำนะครับ ประธานศูนย์รวมประชาชนปกป้องสถาบันณขณะนี้ ไม่มีถอยครับ ถอยแล้วเราได้อะไร ถ้าเราต่อสู้แล้วเรายังยังได้ นะครับมันบอกว่าเราผมเนี่ยต่อสู้ได้จะได้อะไร เพราะว่าบ้านเมืองเนี่ย กำลังจะเดินหน้า รัฐบาล กำลังเชิญชวนพี่น้อง ร่วมกัน ความสามัคคี นะครับ ปลองดองความสามัคคีกำลังจะเกิดขึ้นหรือเกิดขึ้นแล้วในประเทศไทย นะครับผมตอบไปครั้งสุดท้ายต่อไปนี้มึงไม่ต้องโทรมาหากูอีก นะครับ อย่าให้กูปลองดองเหรอครับ ถ้ามาให้กูถอยจากเวทีคปท ถ้าจะให้กูเลิกจากเวทีนี้ นะครับ อย่าให้กูปลองดองกับคนที่หนีคดีนะครับ กับคนทุจริต โกงชาติโกงแผ่นดินนะครับ โดยเฉพาะ มันโดนมาตราหนึ่งหนึ่งสองอยู่ด้วยครับเราจะเอาปลองดองมันกับมันไม่ได้ครับ สวัสดีครับ